พอดีพี่น้องมา พอรถ ตัดอ้อย รถแนวน่ะเขาเอิ้นมันรถตัดอ้อยเด้บัดนี้ บัดซุ่มเกี่ยวเขาบัดว่ารถเกี่ยวเขา อันนี้ก็บอกว่ารถเกี่ยวอ้อยเนี่ย โอ้เฮ็ดดีตัวละพี่น้อง ดีเด้อว่ะ เฮ็ดดีปานหมา รถเสียเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดดีแต่ว่า มา ดีบ่มึงเจ้าว่า นี่คือรถตัดอ้อย เครื่องมือทันสมัยดี เครื่องมือทำการเกษตรเขาเจ้าแน่นอนว่ะ พวด มึงดู เอาเลี้ยวมาวะนี่ เป็นตาย่านแต่รถจังไหนรถตัดอ้อยจังไหนคือเป็นตาย่านแต่พี่น้อง ส่งงกอยู่ป่านแม่งพวกมา เอาสิไปรอบไม่พี่น้องบ้านนี้ สิเข้าข้อไม่แล้ว แล้วมันก็ตัดมือละ หลายไรเดียว มาในสิบล้อ รถบรรทุกก็สิแล่นเฮี้ยงข้างไปอีกคือเก่าละพี่น้องนี่ มันก็ได้เต็ม กำลังสิไว้ เอาเริ่มตัดไปอีกละบ้านอ้วนไงกุ๊บพี่น้อง ไงกุ๊บฝ่าเลย เดี๋ยวรอรถ ลำเลียงไปเทียบท่าเขาจะสิตัดอีก เอาสักทีก็ได้พี่น้องสวยสิกลับบ้านแล้ว ถ้าเพิ่ง เป็นแล่นไปอีกจัก รอบก่อน เลี้ยวมาไม่ในเพียงนักกระได เพราะตะปนเป็นวัด เสียงไม่มีอะไรพี่น้อง ไอ้เมื่อคืนนี่จนว่าไฟออกตามาบมาบ ตื่นมาเช้ามามืดเสียงเลย ทางอยาก ให้พี่น้องเห็น วิธีการตัดอ้อยของ ยุคใหม่ ใส่เครื่องมือกลไกอย่างบักทันสมัยเลย เกียนท่อนกันบ้างนี่พี่น้อง ว่ามันตัดเป็นลำเด้ ตัดเป็นท่อน กำลังทารถขนส่งอยู่ สิเทียบท่า เอาเริ่มแล้วพี่น้องมานี่ เริ่มเทียบท่าแล้ว โอ้อันทรงงกนี่ก็ไว้ได้เลยพี่น้องหันไว้ออกมาทางข้าง พร้อมที่สิ ส่งขึ้นใส่รถ มา ตอนนี้แล้ว คือ เข้าใจการทำงานควบคู่กันไปทั้งสองคันพร้อมกันเลยพี่น้อง คันนี้เป็น ผู้บรรทุก คันนั้นเป็นผู้ตัดอ้อยขึ้นใส่ ระบบสายพานลำเลียงผลผลิตขึ้นใส่รถบรรทุก โอ้ดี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  จบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง ตะปนกับเฝ้าเที่ยวเขาเฮียสีแล้ว สบายดี